โดย เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mister Slim
ฉันนั่งหลังควายสุดแสนสบายเมื่อยามลมพัดมา ลงจากหลังควายเที่ยวหาปูหาปลา
ตอนเด็กๆค่ะเมื่อกี้บอกที่จะย้อนวันวานนะคะ
ครับ
ตอนเด็กๆทั้งสามท่านเนี่ยนะคะ มีความฝันเหมือนกัน
อืม
ก่อนที่จะเข้าเมืองมาเนี่ยคือว่าอยากจะเป็นนักร้อง
อ่า
อยากจะถามหน่อยค่ะว่าทั้งสามท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออรู้ตัวว่าตัวเองชอบและอยากจะเป็นนักร้องตอนไหน
เอาคุณยิ่งยงก่อน
พี่ยิ่งยง
ผมตอน ปสองปสามครับ
โอ้โหแต่ปสามเลย
อืม
ฮะตอนเด็กๆก็เพลงพ่อไวยพจน์จะดังมากแถวบ้านเปิดวิทยุมาก็จะได้ยินทุกเช้าทุกเย็นเลยอย่างเงี้ยคือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ยินยี่สิบสี่ชั่วโมงของพ่อไวยพจน์
ครับ ฮะ อืม
อืม
แต่เห็นบอกว่าถ้าจะได้มีโอกาสได้ร้องเพลงต้องมีงานศพก่อนเหรอฮะ
สมัยนั้น คือ
อุ้ยเหรอ
ทำไมฮะมันทำไมฮะมัน
คือเวลาจะมีไมค์ร้องเพลงเนี่ย
ครับ
โดยมากผมมีโอกาสอยู่บ้านนอกไง
อืมอืม
ก็จะมี
บ้านนอกเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โหเอาเป็นว่าต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
ผมเป็นคนที่แบบว่าเวลาเขามีงานศพที่บ้านเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการสวดศพตอนเย็นหัวค่ำ
อืมอืม
พอสวดปุ๊บก็จะมีเขาเลิกไปแล้วพระไปแล้วก็เราก็ไปนั่งจ้องไมค์
ฮะ
อืม
ไมโครโฟนนะเพราะ
อืม
อืม
เขาจะเปิดยี่ทั้งทั้งคืนไงแต่ผมบอกว่าเอ๊ะจะไปเปิดเพลงทำไมในเมื่อเรามีเราเสียงพอใช้ได้เราก็น่าจะเอามาร้อง
อื
นั่นแน
ดี
ม
รู้ตัว่ด้วย
ก็มีพวกคนเฒ่าคนแก่หนุ่มสาวเขานั่งม้วน
ครับ
อ่า
หมากพลูกันไง
อ่าฮะ
อืมอืม
ก็ไปหยิบไมค์มาโลโลโลอะไรเงี้ยร้องเลยก็ร้องเลย
อ่า
ก็ไม่มีใครร้องด้วย
อืม
ปสามนะ
ปสามป
อายุ
ไม่มี
ปสาม
ประมาณสิบขวบ
ใครร้องอ่ะ
ฮะประมาณนั้นครับ
เขาก็ไม่ว่ากัน
เขาไม่ว่าครับใครเสียงดีเขาโชว์เลย
เราว่าไหมคะ
แต่ชีวิตของยิ่งยงนี่การได้ร้องเพลงการได้ฟังเพลงเกี่ยวกับวัดทั้งนั้นเลย
ครับ
เห็นบอกว่าการได้เข้าไปห่ม ผ้ากาสาวพักนี่ทำให้คุณได้เป็นนักร้อง
เหรอเหรอเหรอพี่
ก็จริงๆเวลาผมตอนที่เด็กๆก็ลำบากพ่อแม่อยู่ก็ลำบากก็เลยแบบว่าเอ๊ะบอกตอนขึ้นปห้าเนี่ยก็บอกพ่อแม่ว่าขออยู่วัดได้ไหม
ฮะ อืม
อยู่ที่บ้านเนี่ยพ่อแม่ลำบากมากเลยเป็นหนี้เป็นสิน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วพอเราขึ้นไปอยู่เออไปอยู่วัดปุ๊บเนี่ย
คือเรารู้สึกว่าเราอยู่บ้านเป็นภาระ
เป็นภาระมาก
อ๋อแล้วไปอยู่วัด
ไปอยู่วัดพ่อแม่กับ
แทนที่เป็นภาระของพ่อแม่เป็นเป็นภาระของพระ
<laughs> ก็จะไปอยู่วัดก็ตอนที่อยู่วัดปีแรกเนี่ยอยู่กับหลวงพ่อพ่อก็ดูแล
เออ ฮะ เป็นเด็กวัดไหมหรือบวชเณร
เป็นเด็กวัดเป็นเด็กวัดครับ
อ๋อเป็นเด็กวัด
เป็นเด็กวัดแล้วไปเรียนต่อปห้าปหก
โอ
อื้ ม
ก็หลวงพ่อก็ให้ความเมตตาแล้วก็
ไปเรียนต่อ ครับ
พอเราอยู่วัดเนี่ยพ่อแม่ทำนาได้ข้าวเยอะมากนะใช้หนี้ใช้สินหมดเลยนะ
อืม
อ้าวแล้วแล้ว
ตั้งแต่เราไม่อยู่ที่บ้านพ่อแม่เจริญเลย
เจริญเลย
เอ๊ะ
จริงๆ
ทำไมพี่ยงอยู่วัดนี่พี่ยงไม่ได้บวชเนรไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่ได้บวชเป็นเด็กวัดครับ
วันละมีเคยบวชไหมอยู่ที่
อ๋อ
เคยบวชตอนจบปหกก็บวชเลยครับ
วัด อ่า
บวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่นั่นแหละ
อืม
เอ
ฮะ แล้วก็เป็นนักเทศที่
อ
เออ
ญาติโยมชอบมาก
เออเออเออ
เขาบอกว่าตอนบวชนี้ญาติโยมชอบมากนะเพราะว่าเทศเก่งเขาเป็นคนพูดเก่งไงเทศแล้ว
อ่า
คือผมจะเทศเป็นภาษาเขมร
ก็ออกแนวได้ทั้งธรรมะแล้วก็อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่
ภาษาเขมรครับ
สักนิดหนึ่งได้ไหมครับสักนิดหนึ่งได้ไหม
เออเป็นภาษาบ้านพี่เลย
ก็จะพูดแบบว่าอย่างพระเวสสันดรเงี้ย
อ่าฮะ
ครับ
ก็จะมีแบบว่าไปเจอเสือเจออะไรก็จะจะเล่าตามตามนะฮะ
เล่า เออ
ไงแน่เองเนี่ยมัดซีในบาดเดอโตเพลาเคยคลานนงเปรย
นี่ภาษา
อ๋อใช่
แต่นางมัดซี
ประอาบอมประอนเลยต่อ
นางมัดซีตาม
เอ้าทำไมคุณทำไมคุณรู้ล่ะ
มั่วมั่ว
คือแม้ว่านางมัทรีเนี่ยวิ่งตามลูกไปแล้วไปเจอเสือขวางไม่
ลักษณะ
อ๋
ให้ไปอะไรเงี้ยก็คือจะ
แล้วแล้ว
อชาวบ้านชอบ
แล้วพี่รู้จัก
ชอบ
แล้วทำไมไม่ไม่บวชต่อไปเรื่อย
เออนั่นดิ
ก็บวชจนจนจบมสามฮะ
นี่ไงเขาบอกว่ามีจีวรร้อนเพราะเพลงอีกแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ฮะ
จีวรร้อน
ก็คือตอนที่อยู่ที่อำเภอขุขันธ์เนี่ยช่วงปีนั้นน่ะพี่เป้าดังมากสายัน
อืม
ๆสายันสัญญา
ดังแบบดังแบบโอ้โห
อืม
ดังแบบเอาไม่อยู่อ่ะ
เพลงอะไรพี่ยง
อืม
เพลงพี่เป้าสมัยนั้นก็มีแต่คนชื่อเจี๊ยบ
อืม
ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ
อ๋อ
ลองลองลอง
อืม
นี่ถ้า
เจี๊ยบ
เพลงนี้ขอมอบแด่คนชื่อเจี๊
ถ้าถ้าถ้ามาไม่หายลองลอง
ยบ เพลงนี้ขอมอบแด่คนชื่อ
เออ ทำไมต้องทำเป็นอย่างนั้นนะพี่
ไม่ได้
พี่เป้าจะเป็นพี่เป้าพี่เป้าพี่เป้าแล้วเขาจะเสียงให้
อ๋อพี่เป้า
อ่าฮะ
อ๋อ
เอาแล้วไงสายันดังมาก
แล้วก็ฟังเพลงจนเรียนจบมสามก็มันทนไม่ได้ก็ต้องไปขอหลวงพ่อศึก
อืม
บอกหลวงพ่อไหมว่าเหตุผลที่มาสึก
บอกหลวงพ่อบอกว่าอยากศึกต้อง
เหตุผลที่บอกว่าสึก
ต้องก็คือบอกผมจะไปเป็นนักร้องครับ
โอ้ย
หลวงพ่อโมโหเลยไหมเอาบาตรเขวี้ยงเลย
ไม่ไม่หลวงพ่อมีขันติมีสติ
หลวงพ่อบอก หลวงพ่อบอกว่า อะไรนะไปร้องเพลงเป็นนักร้อง มึงหากินแบบพวกนกเหรอ
ยังไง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 
อ้าว
คือนกมันใช้แบบปลายปากจิกจิก
ปาก อืม
จิกเรา
อืมอืม
อ๋อ
ก็ต้องใช้ตรงนี้ไปหากินคือการร้องเพลงอะไรเงี้ย
อย่าหากินแบบนก
แกเปรียบเทียบฮะ
โอ
มันยากนะ
้ อืม
อืม
แต่ดูรูปร่างเราหน้าตาเราก็ไม่ใช่ว่าจะ
เออเขาพูดถูกนะ
<laughs> อย่า
รอจังหวะ
อย่า อย่าอย่าเพิ่งเข้าจังหวะนี้เพราะเดี๋ยวเขาจะย้อน <laughs> อย่าเพิ่งมามีอะไรกันในรายการผม
เออเออใช่ใช่ใช่
เอายิปคนนั้นเขาแบบว่าร้องประจำงานศพ
เออเออ
ค่ะ
นี่เขานักร้องประจำหมู่บ้านนะ
โอ
หมู่บ้าน
ตอน้เด็กๆอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ยังไงคะพี่คะ
อุ้ยก็เริ่มตั้งแต่ปห้าปหกอะป๋าเริ่มจากการที่ชอบร้องเพลงเพราะได้ยินเสียงเพลงมาอย่างนักร้องบ้านนอกอย่าง
อืม ครับ
แก้วพี่อย่างที่พี่ยงบอกอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะร้องตามรู้แล้วอย่าบอกกระแสะเข้ามาซิอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ดังลืมหลังควาย
ชอบเพลงพุ่มพวง
ชอบเพลงพี่เพราะตอนนั้นืพี่เพิ่งจะออกวิทยุทรานซิสเตอร์เยอะมาก
อ ม
เออเออ
เพราะว่าพี่เป้ากับพี่พึ่งจะ
ใช่ไหม
คู่กันเลย
ใช่พี่ยงอาจจะมาก่อนน้อยๆ
เออเออ เออเออ
แล้วเราก็ซักผ้าไปประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มต่างวัดนี่ปิดไฟนอนแล้ว
เราไงซักผ้า อืม
แล้วมันเงียบมากป่าช่วงนั้นแล้วเราก็จะร้องเพลง
อืม อืม
ร้องไปซักผ้าไปเขาก็เอออีไฮนี่มันร้องเพลงดีเนาะ
เขานี่ใคร
อืม
เขาคนชาวบ้านแถวนั้น
คนแถวนั้นชาวบ้านเพราะมันเงียบ
ใครเล่าใครเล่า
ชาวบ้านชาวบ้าน
มีเหรอมีเหรอ
มัน มันเงียบ
มีมีมีเขามีคนบ้าเหรอ
อ๋อมีด้วยมีมีมีเออ
อืม
นั่นหมู่บ้านคนนั่นไม่ใช่หมู่บ้านผีดิบ เขาก็มาพูดตลอดป่าเฮ้ยพวกนี้มีงานมีงานอ่า
งานบวช
งานบวช
งานแต่ง
บ้านนี้อ่าเขามีแคนอีหนูขึ้นไปเลยร้องเพลงอะไรได้บ้างหนูว่าเป็นคนที่คนยุไม่ได้เป็นคนชอบลองของ
เออ เออ
ผลักก้นขึ้นไปไปเลยไปเลยร้องเพลงคนดัง
โอ้
ที่นี่บ้ายุ
ลืมหลังควายบ้ายุใช่
แล้วพี่หลังจากนั้นก็คือเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
มันบ้ายุ
เข้า เข้ากรุงเทพมาเพราะว่าพี่ฮายอยากจะเป็นหางเครื่องของคุณพุ่มพวง
เออ อยากใช
เออ่
ใช่ไหมคะ
เรามีความรู้สึกว่าเขา
ก็ชอบพุ่มพวงไง
เขาประกวดประกวดรับสมัคร
อืม
หางเครื่องแล้วก็นักร้องประจำวงพี่พึ่ง
อืมอืมอืม
อ๋อ
ทางรายการวปทเก้า
ค่ะ
โอ้
เอ่อ
เขา
เก่ามาก
ก็
ประกวด
ประกวดพี่ก็ไปประกวดประกวดแล้วได้คือสามปีเนี่ยจนเขาจำหน้าพี่ได้แล้ว
อืม
ตั้งแต่ปีปีหนึ่งปีสองปีสามก็ได้แล้วก็ตกรอบได้แล้วก็ตกรอบ
อืม
อื
อืมนะ
เออแล้วปีที่สามประกวดประกวดได้รอบเดือนรอบเดือนเนี่ยก็คืออาทิตย์หนึ่ง
ม รอบเดือนมาเยอะไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
รอบรอบรอบอาทิตย์อะรอบอาทิตย์เอ๊ะไม่น่าเข้าใจยากเลย อย่ามาจุกจิก จ้าจ้าอยู่นั่นแหละ
ดู
ดูดูดู
ดูดูเป็นลูกเลย
เออ
ก็
ต่อ
ก็รอบเดือนเสร็จปั๊บก็ก็มานี่เลยมามาเป็นนักเต้นมาเป็นนักร้องประจำวงพี่พึ่ง
อืม
อื
อ่
เพราะเราช
ม
า
อืม
อบอยู่แล้วแต่พอถึง
ฝันเป็นจริง
อืม
โอ้พอมาถึงปั๊บเจ้านายอาสรรเสริญ
เป็นไง
อ่า
บอกว่าวงพี่พึ่งเนี่ยแดนเซอร์เต็มหางเครื่องเต็มแล้ว
อ้า
อ้าว
เพราะฉะนั้นจะต้องมา
ว
ซักผ้าพี่พึ่ง
อยู่วงพี่เอกพี่เอกชัย
อ๋อเอกชัย
พี่เอกพี่เอกของเราเนี่ยค่ะ
คนไหนเอกชัยคนไหน
เอกชัยอ่าหน้าใหญ่ๆหน่อยเออเขาดูอยู่
เอกชัย
เอกชัยศรีวิชัย
ศรีวิชัยอ๋อ
ใช่เหรอไม่ไม่นี่เขาเขาเขานอกจากเต้นเต้นอะไรเขา
อ่ะ พี่ไฮเหรอคะ
ขายของในวงเลยนะ
ใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอพี่
สมัยนั้นไม่มีสะดวกซื้อไม่มีไม่มีอะไรแบบนี้สะดวก
ไม่มี
อืม
สบายแบบนี้เขาก็จะมีร้านขายของชำทั่วไป
ร้านเออ
อืม
เวลารถบัสอ้าวมันก็จะมีแดนเซอร์กับนักดนตรีอยู่ด้วยกันคือห้าสิบกว่าคนนะเราก็เลยมีไอเดียว่าเออเราเอาน้ำมาขายดีกว่าเป็น
อืม
อ่า
น้ำขวดบ้างเป็นขนมขบเคี้ยวบ้างเป็นเครื่องดื่มบ้าง
หารายได้เสริมไป
หารายได้เสริม
อ่า
ซื้อน้ำขวดห้าสิบตังค์มาขายห้าบาท
แล้วรายได้เสริมนะป๋า
โห
เขา
วันหนึ่งได้ห้าหกร้อยบาทนะต่อวันนะ
โหเยอะนะ
ดีดีดีกว่าค่าตัวไหม
ดีกว่าค่าตัวเยอะ
ค่าตัวได้เท่าไหร่สองร้อย
แล้ว
ค่าตัวเต้นเต้นได้ร้อยแต่เขาจ่ายแค่เจ็ดสิบอีกสามสิบหักเอาไว้ส่งบ้าน
ร้อยห้าสิบ
อืม
ส่งบ้านเช่า
เออ
ซึ่งได้เยอะมากนะถ้าเทียบอย่างนี้นะคะ
เออ ได้เยอะ
ฮะ
แต่คุณมนต์สิทธิ์นี่เขาเขาไม่ได้แบบนี้นะไม่ได้ลักษณะนี้เขา
พี่มนต์สิทธิ์ทำไมคะ
มาดังเลยเหรอ
พี่มนต์สิทธิ์มาเข้ากรุงเทพ
ร้องประกวด
อ๋อเหรอเห
โอ้
ร้องประกวดเป็นนักร้องประกวดใช่ไหม
รอเหรอ
ครับประกวดร้องเพลงเลย
อ่า อ่าอ่า
แต่ประกวดร้องเพลงแต่ละที่ก็ตกรอบเหมือนกันทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วมาเป็นนักร้องได้
ปี ก็ประกวดร้องเพลงที่ จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
และพี่อุสกี้ก็เลย
อืม
ใครนะฮะ
อะไรนะ
พี่อุสกี้อาบาเช่คือ
พี่อุสกี้อาบาเช่
เขาเป็นคนที่นำผมเข้ามา
เขาเป็นเขาเป็นอะไร
เขาเขาเป็นดีเจนักจัดรายการ
นักจัดรายการ
อ๋
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็ผมก็ไปสมัครร้องเพลงกับพี่เขาแล้วพี่เขาก็บอกว่าให้ไปสมัครในงานปีใหม่ทุ่งศรีเมืองอุบลผมก็
อ ครับ
โอ
ไปสมัครปุ๊บเลย
้
ก็ประกวด
เขา
อืม
ก็เลยสองเพชรได้ได้ที่สอง
อืม
พอผมกดได้ที่สองปุ๊บก็ว่าเอางี้เดี๋ยว ให้มาอยู่ที่บ้านพี่แล้วก็ทำนู่นนี่แล้วก็พี่ก็จะจะอัดเสียงของ ของของเอกสิทธิ์ชื่อเอกสิทธิ์ตอนนั้น
ฮะ
อ๋อ
ของของของเอกสิทธิ์เนี่ยส่งให้ทุกทุกค่าย
อื
อ่าโอเค
ม
อืม
ชีวิตของการเริ่มต้น
เริ่มต้น
อืม
ช่วงเริ่มต้นเป็นลักษณะนี้แต่สมัยนั้นสมัยนั้นต้องบอกว่าอย่างนี้การเป็นนักร้องนี่ไม่ได้เป็นกันง่ายๆ
ของแต่ละท่าน ค่ะ ค่ะ
อืม
อุปสรรคมีเยอะหนูอ้อมของพวกนี้มีอุปสรรคอย่างหนึ่งอย่างเดียวเสียงนี่โอเค
อืม นั่น เรื่องคืออะไรคะเรื่องน้ำเสียงนี่ไม่ต้องสงสัย
อ่า
โอเคเลยแน่
ทุกคนดีหมด อุปสรรคคืออะไรคะ
อุปสรรคคือเรื่องหน้าตา ครับผมทำเผ้าดูเกาหลีแต่ไว้ก่อนครับเขาเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ ไปแค่สามเดือนได้เงินมาอะไรก้อนใหญ่ขนาดนี้
ทำอะไร
ขายตัวแน่ๆเออเหอะเป็นนักร้อง
โอ้โหเหมือนเพลงที่เขาร้องเลย ให้เขาล้วงโอ้โหเจ็บนะเจ็บ
แหม อารมณ์เสียเราอะอยากใช้ล้วงจะตายจนทุกวันยังไม่เคยล้วง
ไว้ทุกวันว่าเรายังคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่
หลังจากเซนโซไดชวนคุณมาเปลี่ยนยาสีฟันหลอดเก่า และลองใช้ยาสีฟันที่ช่วยลดอาการ